สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว แต่เรา ไม่เอาสัมปชัญญะมาใช้เหมือนพ่อครูก็ไม่เคยพูดถึง ก็ตัดใช้คำว่าสติได้เดียวสติต้องมีปัญญาพ่อครูเคยพูดไว้อย่างนี้ ถ้ามีสติแล้วมีปัญญาไม่ใช่สติของพุทธ อันนี้พ่อครูเคยพูดไว้อย่างนี้เนาะเพราะนั้นในสติต้องมีสัมปชัญญะด้วย นะคือปัญญาคือความรู้ตัวนี่นะ สติคือความระลึกได้ ชัดเจนไหมเราต้องระลึกได้ไหมว่าจิตเราเป็นไง ระลึกได้ว่าจิตขนาดเนี้ยเราจิตเราเราว่างๆอยู่นะไม่มีอะไรนะ จิตเราว่างๆอยู่ไม่มีความโกรธไม่มีความโลภไม่มีความหลง มีสติอยู่กับตัว สติ ถ้าสติอยู่กับตัวเราก็ต้องระลึกได้ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เอ๊ะสติเราอยู่ที่ไหนอ่ะเราก็ระลึกไม่ได้ตอนนี้สติเราขาด เราระลึกไม่ได้เอ๊ะตอนนี้เรากําลังทําอะไรอยู่ กําลังไปไหนกําลังทําอะไร ถ้าเราทำอะไรด้วยการขาดสติถามว่าเราเผลอไหม สมมุติว่าเนี่ยใครกําลังทำงานเนี่ยอย่างเราว่า เนี่ยเราทำงานอย่างยิ่งเป็นที่ใช้มีดใช้อะไรเนี่ย ที่บอกว่าเราเผลอขาดสติอ้าวไปหั่นแทนที่จะหั่นผักหั่นมือเข้าไปแล้ว มีไหมล่ะ เนี่ยเราทำอะไรแล้วเราเผลอแป๊บเดียวอ้าว บาดเจ็บไปแล้วเดินเดินอยู่อ้าว ไอ้ตรงเนี้ยมันเคยมี เราก็เดินระวังทุกทีอะนะ แต่วันนี้มันเผลอไปอ้าวขาดสติเดินไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้แตะมันซะเลยงั้นสะดุดไปเลย อย่างเงี้ยนะคือเราขาดสติแน่เลย นะ เพราะฉะนั้นถ้ามาพูดถึงสติเนาะ สติเนี่ย มันมีตั้งหลายระดับนะ ใช่ไหมเคยได้ยินไหมสติหลายระดับ อันนี้มันอยู่ในเรื่องของโลกุตตรธรรมก็ได้ หรืออยู่ในหมวดอยู่ในโพธิปักขิยธรรม ที่พระเจ้าพูดถึงเรื่องสติไว้อย่างละเอียดละออมากเนาะ ละเอียดขนาดไหนไม่รู้ว่าหลายคนก็คงได้ฟัง เนาะได้ฟังมาแล้วล่ะ
เขาใส่มาโยมก็จะไม่ทานจะเขี่ยเขี่ย